สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม Nadeshiko Kagamihara DX Edition ครับ
อยู่ตัวคนเดียวก็ดีไม่ต้องวุ่นวาย
Figma ห้าหนึ่งเก้า DX
แต่อยู่อยู่ไปวันหนึ่งก็มีเธอเดินเข้ามา เมื่อความรักมากมายฉันคือผู้ชายคนเดียวที่มีค่าแต่เขาเข้ามาแล้วเธอก็เดินจากฉันไป
นาเดชิโกะครับ
เมื่อเธอเดินออกจากชีวิตฉันไปอะไรอะไรมันก็ดี
นาเดชิโกะ
ไป ทำไมฉันต้องทนทุกข์เพราะเธอเชื่อฟังคำลวงเธอเธอแต่ความช้ำใจ ราวจะทนรับไว้เธอจะไปไหนก็ไป งานเรื่องราว
โอเค
เธอพร่ำบอกนะมันไม่ใช่เรื่องจริง
มา นาเดชิโกะ
ถ้าเธอจะทิ้งก็ไปได้เล
อ่ายืนง่ายครับ ยืนง่าย
ยเมื่อเธอไม่เคยจะเห็นฉันมีค่าปล่อยเขาเข้ามาและพาเธอเดินจากฉันไป
กางแขนฮะ ถ้าอยู่สภาพนี้หันซ้ายหันขวาค่อนข้างที่จะ
ฉันไปอะไรอะไรมันก็ดี
ไปกันทั้งผ้าพันคอเลยนะ
มากมาย
ผ้าพันคอกับอันนี้เป็นอันเดียวกัน
เรื่องเลวร้ายก็กลับดูสดใส
ผม
ในวันที่เธอไป
เป็นบอลจอยนะฮะ ติดกับผ้าพันคอนะผมเนี่ย
ฉันต้องทนทุกข์เพราะเธอเชื่อฟังคำลวงเธอเสมอเจอแต่ความช้ำใจ
เนี่ย ผม เป็นบอลจอยครับ ขยับได้อย่างนี้
มันปวดร้าวเกินจะทนรับไว้เธอจะไปไหนก็ไป
ปึ๊บ ปึ๊บ อยู่ในสภาพนี้ก้มหน้าลำบากนะ ก้ม
เธอทำให้ได้รู้ว่าเธอนั้นแค่เงาใจ
อืม ก้มหน้าลำบากครับ
ไม่ใช่รัก
อ่ะ
แค่หวั่นไหว
หมุน หมุนแขน
ไปตามสายลม
ติดผ้าพันคออีก
เมื่อเธอเดินออกจากชีวิตฉันไปอะไรอะไรมันก็ดี
ข้อศอกครับ
มากมาย
ข้อมือ
เรื่องเลวร้ายก็กลับดูสดใส
ได้อยู่นะ เตะไปข้างหน้าฮะ
ในวันที่เธอไป
ติดเสื้อ
ทำไมฉันต้องทนทุกข์
เตะไปข้างหลัง
แทบตายทำไมต้องยอมโดนทำร้ายจิตใจเรื่อยมา
งอเข่า
มันคงถึงเวลาที่เธอนั้นจะไปไหนก็ไป
ข้อเท้าครับ ปลายเท้า กางขาครับ หัวที่ได้มาเพิ่ม ก็คือทรงผมที่
อยู่ตัวคนเดียวก็ดีไม่ต้องวุ่นวายอะไร
ไม่มีหมวก มาพร้อมกับใบหน้า อีกสองหน้าครับ หน้าฟินและก็หน้ายิ้ม
แต่อยู่อยู่ไปวันหนึ่ง
หน้ามันมีความสุขทุกหน้าเลยครับ
ก็มีเธอเดินเข้ามา
ถอดผมข้างหน้าออกครับ
มาบอกว่ารักกันซะมากมา
ยัดหน้ายิ้มเข้าไป
ย ฉันคือผู้ชายคนเดียวที่ม
ยัดผมเข้าไป
ีค่าแต่เขาเข้ามาแล้วเธอก็เดินจากฉันไป
โอ้ อ่ะ ดึงคอนี่ออก
เมื่อเธอออกจากชีวิตฉันไปอะไรอะไรมันก็ดี
อืม โอเค Nadeshiko
มากมาย เรื่องเลวร้ายก็กลับดูสดใสในวันที่เธอไป
แบบ ไม่ใส่หมวก ไม่มีผ้าพันคอ
ทำไมฉันต้องทนทุกข์ เพราะเธอเชื่อฟังคำลวงเธอเสมอเจอแต่ความช้ำใจ
อ๋อมันติดกันอย่างนี้
มันปวดร้าวเกินจะทนรับไว้
แล้วก็มีผมข้างหน้ามาให้ด้วย
เธอจะไปไหนก็ไป
แบบไม่มี
ก็ทนมานานกับรักที่เธอนั้นลวงหลอก
ไอ้ตุ้มมุอันนี้เนี่ย
คำหวานที่เธอพร่ำบอกนะมันไม่ใช่เรื่องจริง
อืม ก็พอได้นะ
ถ้าเธอจะทิ้งก็ไปได้เล
วิธีเปลี่ยนหน้าก็เหมือนกัน
ยเมื่อเธอไม่เคยจะเห็นฉันมีค่าปล่อยเขาเข้ามา
ดึงข้างหน้านี้ออก ดึงหน้าออก
และพาเธอเดินจากฉันไป
ยัดหน้าฟินเข้าไป
เมื่อเธอเดินออกจากชีว
อืมิฮึ
ต ฉันไปอะไรอะไรมันก็ดี มากมาย
อืม
เรื่องเลวร้ายก็กลับดูสดใสในวันที่เธอไป
นี่ โอ้ในนี้กรวง
ทำไมฉันต้องทนทุกข์
ไม่มีอะไรนะฮะ
เพราะเธอเชื่อฟังคำลวงเธอเสมอเจอแต่ความช้ำใจ
ตรงนี้ก็คือ ยัดคอเข้าไปได้เลย
มันปวดร้าวเกินจะทนรับไว้เธอจะไปไหนก็ไป
เออ เขามี part ให้เลือกเยอะเนาะ ไอ้ตัวเนี้ย ก็ไว้ใช้กับหมวกอันนี้แหละ แต่ว่าเปลี่ยนข้างหน้าออก
เธอทำให้ได้รู้
เอาข้างหน้าออก เอาเป็นข้างหน้านี้
ว่าเธอนั้นแค่เหงาใจ
ยัดเข้าไป ปักคอเข้าไป
ไม่ใช่รัก แค่หวั่นไหว
ก็จะเป็นหน้าแบบนี้
ไปตามสายลม
นั่งห่มผ้า
เมื่อเธอเดินออกจากชีวิต
เวิร์บ
ฉันไปอะไรอะไรมันก็ด
ดึงจุกนี้ออก แล้วก็นี้คีว่ำไปทับอีกทีนึง
มากมาย
แล้วก็
เรื่องเลวร้ายก็กลับดูสดใสในวันที่เธอไป
หุย นี่
ทำไมฉันต้องทนทุกข์
ก็จะได้เป็นท่านั่งคุดคู้
แทบตายทำไมต้องยอมโดนทำร้ายจิตใจเรื่อยมา
หลับ
มันคงถึง
<laughs>
เวลาที่เธอนั้นจะไปไหนก็
เออเนาะ
ไป
ท่านั่งแบบ นั่งพื้น ก็ต้องดึงตัวออก นี่ครับ แล้วก็อันนี้ยัดเข้าไป เข้าไหมเนี่ย เออ เข้าแล้ว เจ๋งนะผมว่า มีสองตัวให้เล่นเลยอะ <laughs>
อยู่ตัวคนเดีย ก็ดีไม่ต้องวุ่นวายอะไร
อ่ามีมือจับ อะไรเนี่ย มาม่าไหมเนี่ย
แต่อยู่อยู่ไป วันหนึ่งก็มีเธอเดินเข้ามา
มือที่จับกับตะเกียบ เอาออกไม่ได้นะ
เมื่อบอกว่ารักกันซะมากมา
ติดติดมากับมือเลย มือที่จับช้อนครับ
ย ฉันคือผู้ชายคนเดียวที่
นี่ก็ ติดมากับมือเหมือนกัน
ค่า
โทรศัพท์
เขาเข้ามาแล้วเธอก็เดินจากฉันไป
สมาร์ทโฟน ไม่มีจานข้าวที่เป็นเดี่ยวๆเลยเว้ย
เมื่อเธอเดินออกจากชีวิต
มีแต่แบบว่ามีมือติดมาด้วย
ไปอะไรอะไรมันก็ดี
เอาออกได้ไหมโอ๊ย
มากมาย
เอาออกได้
เรื่องเลวร้ายก็กลับดูสดใสในวันที่เธอไป
อืม
ทำไมฉันต้องทนทุกข์
ของเขาก็จะเป็นท่านี้
เพราะเธอเชื่อฟังคำลวงเธอเสมอเจอแต่ความช้ำใจ
แล้วแก้วอ่ะ อ๋อ แก้วก็เอาออกได้ครับ
ปวดร้าวเกินจะทนรับไว้เธอจะไปไหนก
อ๋อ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 ็
ไป
อุปกรณ์ทำอาหาร
ก็ทนมานานกับรักที่เธอนั้นลวงหลอก
เขาเรียกอะไร ใช่ทัพพีไหม ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะ
หวานที่เธอพร่ำบอกนะมัน
<laughs> กระบวยเนี่ย อ่า หม้อสุกี้
ไม่ใช่เรื่องจริง
แล้วก็เตา
ถ้าเธอจะทิ้งก็ไปได้เลยเมื่อเธอไม่เคยจะเห็นฉันมีค่าปล่อยเขาเข้ามาและพาเธอเดินจากฉันไป
หืม อืม มีสติกเกอร์ติดถ้วยมาม่าด้วย
เธอเดินออกจากชีวิต ฉันไปอะไรอะไรมันก็ดี
อ๋อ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 
มากมาย เรื่องเลวร้ายก็กลับดูสดใส
ติดไงวะ Figma Nadeshiko
ในวันที่เธอไป
Kagamihara
ทำไมฉันต้องทนทุกข์
DX Edition
เพราะเธอเชื่อฟังคำลวงเธอเสมอเจอแต่ความช้ำใจ
จับถ้วยจับ
มันปวดร้าวเกินจะทนรับไว้เธอจะไปไหนก็ไป
จับถ้วย จับตะเกียบ จับช้อนนะฮะ How to use each part.
เธอทำให้ได้ รู้
Take one sticker and wrap around.
ว่าเธอนั้นแค่เงาใจ ไม่ใช่รัก แค่หวั่นไหว ไปตามสายลม เมื่อเธอเดินออกจากชีวิต ฉันไปอะไรอะไรมันก็ดี มากมาย เรื่องเลวร้ายก็กลับดูสดใสในวันที่เธอไป
โอ้โห แทบจะเนียน แทบจะ
ทำไมฉันต้องทนทุกข์
เคอรี่
แทบตายทำไมต้องยอมโดนทำร้ายจิตใจเรื่อยมา
จับเลยสิ โอเค จับได้ถือว่าผ่าน
มันคงถึงเวลาที่เธอนั้นจะไปไหนก
อีกแผ่นหนึ่งน่าจะให้มาเผื่อเผื่อไว้ เผื่อพ็ลาด
ไป
แล้วก็มีมือครับ อืม
ตัวคนเดียวก็ดีไม่ต้องวุ่นวายอะไร แต่อยู่อยู่ไปวันห หนึ่งก็มีเธอเดินเข้ามา
อ่ะเดี๋ยวเหงา
เมื่อบอกว่ารักกันสมากมาย
<laughs> เออดีว่ะ
ฉันคือผู้ชายคนเดียวที่
มันดูไม่เหงาเนี่ยมีเพื่อน
ค่าแต่เขาเข้ามาแล้วเธอก็เดินจากฉันไป
มือ ที่ใช้จับ มือถือ
เมื่อเธอเดินออกจากชีวิต ฉันไปอะไรอะไรมันก็ดี มากมาย
อ่ะมาอยู่ในร่างยืน
เรื่องเลวร้ายก็กลับดูสดใสในวันที่เธอไป ทำไมฉันต้องทนทุกข์ เพราะเธอเชื่อฟังคำลวงเธอเสมอเจอแต่ความช้ำใจ
ถ้ากลัวเหงานะฮะ ชวน นี่ โงกุล
มัน
ชวนมากินข้าวด้วย
ร้ายเกินจะทนรับไว้เธอจะไปไหนก็ไป ก็ทนมานานกับรักที่เธอนั้นลวงหลอก
เฮ้ยอย่า
คำหวานที่เธอพร่ำบอกนะมันไม่ใช่เรื่องจริง
โงกุลมาตั้งแคมป์ด้วยนะ
ถ้าเธอจะทิ้งก็ไปได้เลยเมื่อเธอไม่เคยจะเห็นฉันมีค่าปล่อยเขาเข้ามา
เข้าสู่ช่วงวัดความสูงของ Nadeshiko ครับมิคุอายาเสะ
และพาเธอเดินจากฉันไป
นารุโตะกูฟี่ยูกิโอะซุนโกคูซูเปอร์ฮีโร่ครับฮัลค์
เมื่อเธอเดินออกจากชีวิต ฉันไปอะไรอะไรมันก็ดี
โบลี่ซูเปอร์พาวเวอร์ครับ
มากมา
The Undertaker Vegito Gogeta Doctor Strange
ย เรื่องเลวร้ายก็กลับดูสดใส ในวันที่เธอไป
in the Multiverse of Madness Kamen Rider Zero One
ทำไมฉันต้อ งทนทุ กข์
Iron Man
เพราะเธอเชื่อฟังคำลวงเธอเสมอเจอแต่ความช้ำใจ
Phyton โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
ปวดร้าวเกินจะทนโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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 